น้องเป็นเอวยืดลูกฟูกป้ายดาวอ่ะเมื่อกี้ดู cotton กันแล้วดูลูกฟูกกันบ้าง
ของผู้หญิงอ่ะผู้หญิงก็
ไปดูลูกๆกันบ้างนะคะลูกค้า
ดูลูกฟูกกันบ้างจ้า
อันนี้ อันนี้ลูกผู้ผู้หญิงนะ
กางเกงลูกฟูกเอวยืดเป็นยังไงมาดูกัน
ผู้หญิงผู้หญิง
ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายพี่ดูก่อน
ใช่เหรอ
โหลโหล กางเกงเอวยืด cotton ยังไงกางเกงลูกฟูกอย่างนั้นแหละนะคะ ลูกค้าเพียงแต่ปกติเรามีลูกฟูกอ่ะเป็นเอวปกติใช่ไหมแต่อันนี้เป็นเอวยืดนะคะ ลูกค้าสามารถขายได้ทั้งหญิงทั้งชายป้ายเนี่ยเขียนเป็นของผู้หญิงนะคะ เหมือนเอวยืดปกติ ที่เขาจะเขียน lady cotton pants อันนี้ก็เขียน lady นะคะ ลูกฟูกเหมือนกันเพียงแต่ว่า ช่วงนี้ลูกค้ามัน adapt แบบใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายมันเป็นทรงเอวสูงไงบางตัวผู้ชายใส่ได้ด้วยนะคะสวยๆเลยลูกค้าซื้อสองลดห้าร้อยไหม จำไม่ได้
ห้าร้อยเลยจ้ะ
เดี๋ยวรอโปรกับโปรกับแอดมินแม่งานมันเยอะหนูงง
เท่าไหร่ครับ
ตัวรีวิว
ตัวรีวิวเหลือเพียงสองแปดศูนย์ศูนย์ค่ะ
อ่ะ
พี่เปิ้ลขึ้น keyword ว่า ตัวรีวิวสองแปดศูนย์ศูนย์เอวยืดลูกฟูกป้ายดาวสามร้อย
สามพันค่ะแม่ กระสอบใหม่สามพันค่ะแม่
ลูกค้าเอวยืดลูกฟูกนะคะ
มีโปรนะจำได้ว่ามีโปรแต่ไม่รู้ว่าสองลูกลดสามร้อยหรือสองลูกลดห้าร้อยรอแอดมินแป๊บนึง
สอบถามแอดมินได้เลยจ้ะ
ดู ไอไอไอดูข้างหลังเนี่ยมันเขียนว่าอะไร มันเขียนข้างหลังมีโปรปะ พี่บอสเด้อดูข้างหลังเนี่ยมีโปรปะ ไม่มีโปรเหรอ จำไม่ได้แม่ บอกลูกค้าไปแล้วเหรอมีโปรสองลูกลดสามร้อยป่ะ
ใครได้ยินรีบเลยนะ
แม่ใกล้ๆ
ใช้เฉพาะในไลน์นะ
อ๋อปกติไม่มีระบุ เอางี้เฉพาะในไลน์นี้นะถ้าลูกค้าสั่งวันนี้นะอย่าเพิ่งไปบอกใครเพราะว่า
ลืม
อันเนี้ยแอดมินยังไม่รู้ แล้วก็หนูอ่ะก็จะไม่ได้จะให้สองลูกลดห้าร้อยแต่วันนี้นะโอเคไหมอย่าเพิ่งบอกใครนะ ยังไม่โพสต์เดี๋ยวลูกถ้าเกิดแอดมิน repost นะหลังจากวันนี้ไม่รู้แหละ เบอร์ช่วงนี้เบอร์ นอนน้อยบอกเลย
ลูกค้าใครอยู่รีบเลยนะคะ
อาศัยช่วงเบอร์ได้แหละของจะถูก
ถาม ถามถามวันหลังอะไม่ลดแล้วนะ เพราะวันหลังจำได้แล้วไงคราวนี้ลืม
น้องเป็นลูกฟูกนะคะลูกค้าลอนเล็กลอนใหญ่มีหมดแต่เป็นเอวยืดนะคะใส่ง่าย
ใช่ สวยมากลูกค้า
ใส่ง่ายง่าย
อันอันนี้เป็น หน้าเรียบเอวยืดหลังนะคะลูกค้าสวยมากใหญ่เล็กมีหมดเลยลูกค้าเป็นคลาสไซส์นะคะพาราดีมากค่ะลูกค้าอยู่ที่สามศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะรีวิวเหลือเพียงแค่สองแปดศูนย์ศูนย์ใครรับสามารถแจ้งได้เลยนะคะ
ใครชอบแบบแนวแนววินเทจวินเทจจัดไป
ใช่ป้ายดาวค่ะลูกค้า
อันนี้ต้องมีหลักพันนะ
เฮ้ยอันนี้เท่อะ
อันนี้มีหลักพันนะแม่
อ่ะ
เอ้ยอย่าบอกใครเด้อ
อันนี้เป็นเหมือนว่าสียีนลูกค้าแล้วก็เป็นแบบว่าลูกฟูกอ่ะ
ยังไงคะ เออน้องเป็นเนื้อลูกฟูกทั้งหมดนะคะอันนี้เป็นเนื้อลูกฟูกย้ำกันอีกทีหนึ่ง
สวยมาก ใช่ป้ายอันนี้ คาบิ เจน
หายากมากที่จะเป็นเอวยืดนะ ปกติจะเป็นเอวคละเนาะแบบว่าต้องวัดเอวเนาะอีหนูอันนี้วัดสะโพกอย่างเดียวค่ะพี่ขา
ใช่แล้ว ใช่จ้ะสะโพกได้ไหลลื่นก็ใส่ได้เลย
ใส่ได้เลย
แม่เข้ามาดูแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะหนูจะร้องไห้แล้วทุกวันนี้ลูกค้าหายไปไหนหมดก็ไม่รู้
แม่สวยมาก
ช่วยมาดูหนูหน่อย
ลูกค้าก็สู้ชีวิตเพราะว่าฝนตกใช่ไหมแม่
จริง
อืม
แล้วตกทุกวันจริงนะ
หลายพื้นที่ หลายพื้นที่เลย อันนี้จริงๆมันควรจะเข้าหน้าหนาวแล้วไหมอะทำเหมือนแบบฝนเยอะมาก
สโนมา
นะคะเป็นกำลังใจลูกค้าด้วยสวยมาก
สโนมานี่เป็นแบรนด์บนห้างไหมคะ
แบนจะลูกแบน
นี่ไงลูกค้า
มันเน่ามา
นี่นะ
forever อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ สวยมากนะคะขาตรงขาปล่อยทรงมาม่าทรงตรงทรงกระบอกกระบอกมีนะคะลูกค้าสวยมาก
สวยมาก ดูดิ ไม่เท่ยังไงถามแค่นี้ใส่เสื้อยืดเข้าตัวรองเท้าแบบหนังๆคือเท่เลยนะแบบเนี้ย่
ใช แนวแนว
บอกเลย แบบเดี๋ยวนี้เขาฮิตไปแบบน้ำตกเอ้ยตั้งแคมปิ้งเอ้ยแบบเนี้ยลูกค้าแบบนี้เลยสวยมากรู้ว่า
นี่ลูกค้า นี่ ผู้ชายเออแคมปิ้งแคมปิ้งใส่อย่างนี้เลย ถ้าเกิดแบบว่าอีกหน่อยไปดอยนะ
ใช่
อย่างนี้เลย
อย่างเงี้ยอบอุ่น
อบสะอุ่น
นี่
มันไม่หนาเลยลูกค้า
ลูกค้าจริงๆแล้วอะใส่ทำงงทำงานได้เลยเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบทรงเรียบร้อยนะลูกค้าเอาไปรีดให้มันแบบดูดีนิดนึงเพราะว่าน้องยับมากับในกระสอบเนาะแม่อันนี้ก็เป็นสีหวานๆค่ะลอนเล็ก
ได้เลย สวย เนี่ยลูกค้ามันไปทรงเอวสูงทั้งหมดนะหนูถึงบอกว่าบางอันน่ะพี่ผู้ชายใส่ได้เลยเนาะถ้าเป็นเอว
ใช่
หนูใส่กางเกงเอวสูงอยู่แล้วเท่าสะดือนะแม่ถ้าหนูใส่เนี่ยจะประมาณนี้ขายาวประมาณนี้แต่เป้าไปนี่เลยหนูถึงบอกบางทรงอ่ะพี่ผู้ชายใส่ได้นะหล่อๆเลยนะคะ
สวยมากใช่ลูกค้าเอวยืดเนี่ยดีตรงที่ถ้าสะโพกได้เนาะใส่ได้อยู่แล้วนะลูกค้า
อืม ได้อยู่แล้ว
ใช่ใส่ได้ชายหญิงได้หมดเลยแม่ไม่ติดสะโพกคือใส่ได้หมดอ่ะ
มาก แนวแนว
นี่แล้ว ยู เอส อ่ะเนาะลูกค้าเขาไซส์ดีอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงจริงๆ
ใส่ดี
ยูเอส
ใช่
ก็เหมือนไซส์ไซส์ไทยอ่ะ
ใช่เนี่ยแม่พี่ผู้ชายใส่
ลูกค้าก็เป็นคลาคากันไปนะคะ
ขายาวมาก ผู้ชายใส่แน่นอน
สวย ตัวนี้เป็น สี่สิบห้ากิโลนะคะ ลูกค้าป้ายดาวเนาะ
โหช่วยยกหน่อย เขาพับมาเป็น พับมาเป็นตอนอุ้ยหนัก เดี๋ยว ค่ะ สวยมากเนี่ยผู้ชายใส่ก็สวย
ดู
หญิงใส่ก็สวย น้องเป็นเนื้อลูกฟูกนะอ่ะลูกค้าเฉพาะในไลฟ์เนาะสองลดห้าร้อยบาทเนาะ
สวยมาก ห้าร้อยแล้วเมื่อกี้บอกสามร้อย
เออให้ห้าร้อยไปเลย
<laughs> พี่ตั้งยังงงเลยเห็นไหม
ลูกค้าตอนนี้กำลังเบอร์สองลูกลดห้าร้อยไปเลย
รีบนะลูกค้า
อ่ะ
เฉพาะลูกค้า
บอกแล้วว่า
ที่ได้ยินในไลน์นะ
อาศัยช่วงชุลมุน
โล
สติไม่ค่อยมีตอนนี้
สวยมาก
แอดมินเด้งมาบ่นแล้วแน่นอน
เธอรถอะไรเนี่ย
แน่นอน
อ่าสวยงามมากแม่
โอ้โห โอ้โหอะไรครับเนี่ย
ไปดูสีดิ
อะไรครับเนี่ยเออ
ดูสีดิ
โอ้โห สรุปเรามีโปรอะไรนะ
เรามีโปรตอนแรกเราว่าสองลูกลด สามร้อยค่ะลูกค้าไปไปมามาพูดไปพูดมาลดห้าร้อยค่ะ
เออลดไป
อยู่จนถึงท้ายไลฟ์อาจจะแถมอีกลูกหนึ่งเลยทันที
ลูกค้าลดไปเลยจ้ะ <laughs> ลดไปเลยลูกค้า
แม่ นี่นะ
แดงเบอร์กันดี้สวย มาก
สวยมาก แต่หนูแอบบอกลูกค้าในโกดังอ่ะมีงานแบบซื้อสองแถมหนึ่งด้วยนะ
ผ้าใหม่
เยอะด้วยนะคะ
เออ
หลากหลากหลายรายการใครอยากรู้ไหนบ้าง inbox ได้เลยนะคะ
เยอะมากสองแถมหนึ่ง สองแถมหนึ่ง
ใช่คุ้มอ่ะ
เยอะ
แล้วไม่ใช่ว่าเราแถมลูกที่เปิดแล้วนะ ลูกค้าลูกใหม่จ้ะไปลุ้นกันเองใช่
ลูกใหม่เลยจ้ะยังไม่ตัดเลยจ้ะ กิบกิบ
ไม่ได้ไม่ได้แบบผ้าไม่สวยหรืออะไรนะเปล่าไม่มีที่เก็บค่ะเดี๋ยวเราใส่ขายแถม
เออ เสื้อไหนแถมอันนั้นนะไม่ต้องกลัวแบบซื้ออีกอย่างแล้วมาแถมอีกอย่างให่ม่เสื้อไหนแถมอันนั้นจ้ะแถมทั้งลูกเอาไปเลย
ใช่ ใช ไปคัดเอาเองเลือกเองได้เลย
เพราะว่าเราจะลงตู้แล้วไม่มีที่
ใช่ นี่อุ้ยสวยงามมาก อันนี้เป็นลอนใหญ่น่ารักค่ะลูกค้า
รอนใหญ่ สวย เอาลูกค้ารีบเอาไปขายนะ
สีแดงค่ะ ถูกแพงแดงกอด
ปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่นเนาะเดือนหน้าต้องมีงานขายนะคะ
จริงๆเนี่ยลูกค้าพอพอเริ่มหน้าหนาวอะได้เลยนะหนูบอกให้ลูกฟูกอะใส่แล้วดูดีด้วย
มีลมเนี่ยผู้ชายใส่เยอะ
จริงๆส่วนมากก็เห็นผู้ชายใส่เยอะเนาะใส่ผู้หญิงอะไม่ค่อยมีแต่ของเราจริง
ผู้ชายใส่เยอะ ใช่
ๆ แล้วมันก็คือของผู้หญิงลูกค้า แต่ว่า
ใช่
เนี่ยอย่างที่ทรงที่เห็นเลยชายหญิงใส่ได้หมด
ได้หมด
ใช่เอวได้สะโพกได้ใส่ได้เลยลูกค้าเท่
ทรงมันเอวสูงทั้งนั้นนะอย่างเงี้ยพี่ผู้ชายใส่ได้นะโซใส่ได้ปะใส่ได้ปะ
ๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้ กางเกงผู้หญิงเขาก็เริ่มทำเป็นทรงแบบขาปล่อยแล้วลูกค้าบ่อย
ใช่ บ่อยๆใส่เป็นทรงโอเวอร์โอเวอร์ใส่ได้ปะพี่บอสใส่พี่บอสใส่ชุดดิ จะให้ดูว่าผู้ชายใส่ได้เด้อเนี่ย ลูกค้าจะได้รู้ว่าชายใส่ได้หญิงใส่ได้
ๆใส่ไหมใส่ได้ไหม
ถามได้ตอบได้
ถ้าใส่ได้เดี๋ยวเราซื้อต่อลูกค้านะ
สวยจะตายลูกค้าค่ะเนี่ยสีดำๆสีเข้มๆอย่างเงี้ยใส่ง่ายใช่ใส่ทำงานได้เลยสบายๆผ้าเขาไม่ได้หนาเวอร์นะลูกค้า
เรียบร้อย แต่ถ้าชอบแบบสีสันดูด้านหลังมีนะแม่
นี่เดี๋ยวให้น้องเก็บงานสีสีให้ลูกค้าดูไล่เฉดสีให้ดูนะ
วิดูดิ
คะ เนี่ยพี่ผู้ชาย
เอาดีๆ เอาดีๆ
สวยมาก
เอาดีๆ อ่ะ
อ่ะสมอ่ะเดินมาพี่บอสเดินมานี่น้องบอสเดินมานะคะลูกค้าเนี่ย
เอาเดินให้ลูกค้าดู หมุนด้วย
น้องบอสใส่ทำงานได้เลยนะคะ
หมุนด้วย แต่ทำงานได้เห็นไหม
น้องบอสเอลสามหก นะคะ
ใส่แล้วทำงานไหม
ยืดสวยมาก
อ๋อ โอเค
งานไม่ทำ
อุ้ยดูข้างล่างนี่สีน่ารักมาก
ทรงกระบอกตรงอย่างนี้ก็มี
เราได้ตัวนี้
หวานเจี๊ยบฉันสู้
ดูเห็นป้า
สู้กับเธอ
เห็นป้าใครว่ามีแต่ตัวเล็กลูกค้าหนูบอกก่อนมันไม่ได้ยืดนะ
อ่ะ เล็กตรงไหน
มันไม่ได้ยางย้วยนะ อันนี้คือไซส์ใหญ่นะคะ ลูกค้า
เล็กใหญ่มีหมดจ้ะแม่จ๋า
ยิ่งใหญ่ๆนี่เอาไปทำราคาได้ดีด้วยนะ
เพราะว่า
เพราะว่าไซส์เยอะไซส์ใหญ่ลูกค้า
ไซส์ใหญ่เขา
แล้วแล้ว แล้วเป็นป้ายด้วย
ใช้ผ้าเยอะเหรอ ใช้ผ้าเยอะใช่ป่ะ
ใช่ใช้ผ้าเยอะ ป้ายด้วยจ้ะ
ฉันสู้
อุ้ยอันนี้ใหญ่เกิน
ฉันหวานเจี๊ยบ
มันใส่ไม่ได้หรอก มันคือไซส์อะไรก็ไม่รู้ลูกค้า สวยมาก
สวยมาก
ดูว่ามันสวยอะ
แม่ใส่แล้วหนึ่ง นี่ขายาวนะผู้ชายใส่นะแม่เนาะ
ดูเห็นโอ้ยน่ารัก
ดูรันใหญ่ๆอ่ะสวย
แล้วแต่ลูกค้างานกางเกงพวกนี้มันเหมือนเป็นพวกแบบวินเทจอะลูกค้า
เดี๋ยวเราแต่คนชอบรันเล็กรันใหญ่
อ่า
อ่า
ลอนเล็กลอนกลางลอนใหญ่มีหมด
เห็นนะ
แต่ผมชอบรันอย่างนี้
สอย
ป้ายังอยู่เลย
ชอบรันเออรันใหญ่ๆ
รันใหญ่
นี่ก็คือเอวสูงละ ลูกค้าค่ะสวยมากนะคะ เหมือนทรงมันเหมือนกางเกงคอตตอนแหละแต่อันนี้แค่เป็นเนื้อลูกฟูกนะคะไม่ว่าจะเป็นลอนเล็กลอนใหญ่แต่ผ้าก็คือ
ใช่ คุยเท่มากนะเอาจริง
ไม่ได้หนาเลยลูกค้าไม่ได้หนาเลยนะคะ
หนูแนะนำเอาไปเอาไปคลีนอ่ะลูกค้าเอาไป
หน้าเรียบหน้า smoking
ซักแล้วก็อบอ่ะฟูเลยแบบเนี้ย
อืม ฟูเลยใช่ไหม
ใช่ฟูเลย
สีเยอะมาก
แบรนด์เยอะมาก
สีสวยด้วย
น่าหนูใส่
ค่ะหน้าเรียบหลังตรงอย่างนี้ก็มี เดี๋ยวลูกค้าจะไป
ใส่ไซส์ดีลูกค้าบอกเลย S M L X L น่าจะ
แม่ดูขาดิบางตัวขาก็ยาวแต่ยาวมียาวมากกับยาวน้อยนะนี่
ไหล ใช่
เอาดู เอาดู ใส่ยังไงก่อน
ขาวน่ารัก
นี่นี่คุณใช้ได้
ชายใส่ได้หญิงใส่ได้พี่เอาไปขายเลย
เฮ้ยขาจัง
กางเกงลูกฟูกไม่ค่อยมีคนขายแล้วเอวยืดหายากนะ
ตายแล้วตัวนึงไปแล้ว
ไปแล้วตัวหนึ่งโสภาไปแล้วตัวหนึ่งลูกค้า
นี่ค่ะ
อยากให้เอาอยากให้ลองขายกันตัวนี้
ใช่อยากให้ลองขายนะคะลูกค้า
สินค้าที่แบบ new item
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวพอช่วงหน้าหนาวแล้วราคาขึ้นไม่รู้ว่าแม่เก็บไว้ก่อนได้นะ
มีไม่เยอะนะตู้นึงอะ
นี่นะ
มาตรงนี้โสภาโชว์ตัว
นั่นคือ
ลูกค้าดู
แฟนซีซีกัน
โอ้โหลูกค้าดูสีนี้ก็ได้
เดี๋ยวไม่ทัน
นะลูกค้าขา เดี๋ยวให้โสภาเดินไปดูว่าชายก็มีทรงชายก็มีทรงหญิงก็มีลูกค้าหนึ่งโสภาใส่แล้วหนึ่ง อย่างหล่อ จากไม่หล่อใส่แล้วดูดีเลยนะคะลูกค้าดู
กางเกง จะ
เอาเดินนะโสภาเดินนะ
อันนี้ชมหรือเปล่าจากไม่หล่อใส่แล้วดูดีเลย
จากคนดูไม่ดีใส่กางเกงของเราแล้วดูดีเลยไหมดู
เห็นป่ะลูกค้า นี่ลูกค้าเห็นไหมคะคนที่ดูไม่ดีแบบนี้ก็ใส่กางเกงก็สามารถ
สวยเลย
เออดูดี
ดูดีได้
ชมหรือด่าวะเนี่ย
ได้
<laughs>
แอบชมหรือแอบด่าวะ
อันนี้อวยยศอยู่นะ
เออ
หนูอวยยศอยู่นะ
กางเกงเราดีเนาะ
ดู กางเกงเราดี
นี่นี่ที่นี่นี่ใช้ได้
กางเกงลูกฟุกป้ายดาวพี่ค่ะน้องเป็นเอวยืดล้วนๆเลยนะคะฝากหน่อย
สวยมาก นี่ ไปจ้าลูกค้าตัวนี้ป้ายดาวขาวนะคะลูกค้าพาราอยู่ที่สามศูนย์ศูนย์ศูนย์จ้ะลูกค้ารีวิวนะคะลูกค้าลูกรีวิวเหลือเพียงสองแปดศูนย์ศูนย์ใครรับสามารถแจ้งได้เลยนะคะลูกค้า
ตัวนี้สวย
นี่แม่ดูดิเป็นสีสันก็สวยงามอ่ะ
อ่า ได้นะลูกค้าน้องเป็น
เขียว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 ม่วงหมูม่วงม่วงม่วง
เนี่ยลูกฟูกลอนแบบนี้ เออฟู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 
ฟ้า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 ก็มีนะคะลูกค้าหรือจะเป็นแบบเห็นปั๊บเป็นลายอย่างนี้เป็นสีแบบ earth tone minimal
สวยมาก เอ อ นี่ สีน้ำตาลคือสวยมาก
วินเท จ เท่ๆ cool cool มีหมดเลยลูกค้า
ใครสายแคมปิ้งเนาะควรเก็บงานใครสายวินเทจใครชอบเอาไปเลยตัวนี้งานแนะนำเหมือนกันนะคะกับราคา
ใช่ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะ